นะคะ เส้นจันทร์ผัดซีอิ๊วนะคะ แต่ป้าน้องชอบทำอะไรที่มันแปลกอะค่ะ คือป้าน้องแยกไข่ออกมา ทำเป็นแผ่นก่อนค่ะ แล้วหั่นฝอย แต่ในตัว ไอ้ที่ผัดป้าน้องก็ใส่ไข่นะคะ จะเห็นไหมคะ มันมีความน่ากินมากกว่านะคะ อันนี้เราไม่ใช้คะน้า พอดีมี ยอด ผงชูรส หรือ คะน้าอินโดจีน อยู่นะคะป้าน้องก็มาใช้ก็จะกินกับพริกป่นพริกป่นอันนี้ป้าน้องก็คั่วเองค่ะ น้ำปลาพริก ป้าน้องก็จะใส่น้ำตาลเห็นไหมคะใส่พริกป่นไปหน่อยใส่น้ำตาลเห็นไหมคะน่ากินไหมคะมากินกับป้าน้องนะคะไชยานะคะ ผักไชยาหรือคะน้าอินโดจีนค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้เราเก็บมาจากต้นก็เอายอดอ่อนๆเอาใบแก่ออก แล้วพอเราก็ล้างน้ำนะคะ พอเช้าก็มาลอก เนี่ยค่ะ ลอกเยื่อหุ้ม โคนออก มันจะแข็งนะคะ จะเห็นนะคะว่า ป้าน้องจะไม่ลอกหรือไม่หั่นผักไว้ก่อน อันนี้เราเดี๋ยวเราไม่ล้างแล้วนะคะวิตามินมันจะไป ค่ะเราก็จะกินแล้วค่อยลอกค่อยหั่นนะคะเนี่ยลอกไอ้กาบแข็งๆของโคนมันออกแล้วก็แยกใบแยกก้านนะคะก้านมันจะแข็งแข็งแล้วเรา กินมันก็จะแข็ง มันมีความรู้สึกไม่นุ่มนวลแข็งกระด้างนะคะถ้าเผื่อเราลอกกาบแก่มันออกมันก็จะนุ่มนวลจากหม้อนะคะแล้วก็น็อกด้วยน้ำเย็นค่ะเพื่อให้เขาหยุดความร้อนนะคะราดทั่วๆอย่าไปทีเดียวเอา พอสุกนะคะอย่าให้สุกมากนะคะ ดับไฟ แล้วก็ พอสุกนะคะเอา ครีมหยิบใส่ เอาน้ำเย็นนอกราดทั่วๆอย่าไปราดทีเดียว ค่ะ แล้วก็ น็อกด้วยน้ำเย็นค่ะเหลืออยู่ครึ่งซี่นะคะป้าน้องก็เลยจะใส่ไปหน่อยแกะก้างออกให้หมดนะคะทอดมาแล้วนะคะป้าน้องก็เก็บไว้ แล้วก็แกะก้างออกให้หมดแล้วก็ยีเพราะถ้าเผื่อมันเป็นก้อนแล้วมันจะทำให้เค็มเป็นกระจุกกระจุกนะคะ นะคะ วันนี้ป้าน้องจะ ผัด ซีอิ๊ว ป้าน้องจะไม่ใช้เส้นหมี่นะคะป้าน้องใช้เส้นจันทบุรีค่ะ แล้วก็คะน้าไชยา แล้วก็จะมี นี่อกไก่มั้งคะ ประมาณ60 กรัม แล้วป้าน้องจะใส่วันนี้ใส่ถั่ว3สีนะคะ ถั่วเขียวถั่วแดงถั่วดำแล้วก็จะมี ซีอิ๊วขาวใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ก้นถ้วยก่อนนะคะแล้วค่อยตามด้วยน้ำมันหอยน้ำมันหอยจะได้ไม่ติด ถ้วยค่ะแล้วก็ใช้ไข่2 ฟอง นะคะอันนี้เส้นจันทบุรีก็ล้างน้ำ แล้วเดี๋ยว เอาลงผัดค่ะเดี๋ยวป้าน้องจะเอาคะน้าเนี่ยลงไปลวกนะคะลงในหม้อแล้วใส่เกลือไปหยิบมือหนึ่งค่ะ ก็เดี๋ยวพอน้ำเดือดก็เอาก้านลงลวกก่อนนะคะลวกเสร็จแล้วมาน็อกน้ำเย็นเขาจะได้สีเขียวสวยค่ะแล้วเราไม่ต้องผัดนานถ้าเผื่อเราเอาลงไปผัดดิบๆมันมีโอกาสที่จะ เขาเรียกไตนึ่งค่ะ มันสีมันไม่เสมอกันมันจะเขียวมั่งคล้ำมั่งก็เอาก้านมันลงก่อน อ่ะเธอเอาอะไรมา กดมันหน่อย กดมัน เอาก้านมันลงก่อนนะคะก้านมันจะสุกยากกว่า แล้ว ต่อยไข่ใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยไปนิดนึงเพื่อให้ ไข่เนี่ยมีรสชาติไม่ใช่จืดๆค่ะ แล้วส้อมตี ป้าน้องใช้2 ฟองนะคะ ตีไปข้างเดียวกัน นี่มาตี ออกซิเจนมันจะได้ไม่หนี กลับค้างแล้วออกซิเจนมันหนีรู้จักออกซิเจนละเลงในกระทะหน่อยนะคะเพราะถ้าเผื่อเราใส่ไปในนั้นนะคะ ตอนเราผัดเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นเนื้อไข่นะคะ แล้วก็ละเลงละเลงใช้น้ำมันน้อยๆนะคะใช้ฝาลังถึงครอบ ทำไข่ เป็นแผ่นนะคะแล้วก็หั่น ค่ะเอาไว้แต่ง ป้าน้องคิดเองนะคะคนอื่นก็ไม่ทำเขาใส่ลงไปในนั้นผัดแล้วมันไม่ค่อยเห็นเนื้อไข่ค่ะ ป้าน้องคิดเองค่ะ ป้าน้องชอบทำอะไร แปลกๆแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยค่ะ นะคะแล้วก็เอาปลาเข็มใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ใส่ถั่ว3สีนะคะไปลงผัด คนเลย ลงผัดนะคะกระถั่วนะคะแล้วก็เอาเนื้อหมูหรือเนื้อไก่เนี่ยค่ะใส่ลงไป แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ เนี่ยเขาจะปาดได้ดีนะคะ เรากดไปเขาก็จะไปตามรูปภาชนะค่ะ สเปตตูล่ามันเยอะนะคะ ก็จะใช้น้ำซุปหรือน้ำต้มผักเนี่ยค่ะใส่ นะคะ แล้วก็เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวลงค่ะ เอาสเปตตูล่าปาด เนี่ยมันติดเนี่ยสเปตตูล่าปาด กดแล้วมันจะแนบตามภาชนะ เอาน้ำต้มผักใส่อีกนิดนึง อีกนิดนึง ค่อยๆเติมนะคะ น้ำซุปหรือน้ำต้มผักก็ได้นะคะ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวจะได้นุ่มพอก่อน ใส่น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวค่ะ เฮ้ย ราดเส้น <laughs> ไม่ราดกระทะ เอาผัดให้หนูซีอิ๊วดำลงนิดนึงค่ะ ค่อยๆนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ ใส่ผักลง ค่ะ เร่งไฟหน่อยค่ะ ออกไปนะคะ เอาผักลงข้างล่างแล้วเกี่ยว เอาก๋วยเตี๋ยวกบค่ะ แล้วใช้ฝาลังถึงปิดนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาระอุค่ะ เส้นมันจะได้นุ่มค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ ไม่เส้นมันจะได้นุ่มนะคะ ต้องผัดให้มันมีกลิ่นไหม้ของกระทะนิดหน่อยนะคะ มันถึงจะอร่อย ปิดไฟค่ะ เห็นความน่ากินของผัดซีอิ้วเส้นจันทร์กับ ยอดผักไชยาหรือคะน้าอินโดจีน หรือผักชูรสนะคะ เนี่ยเราก็กินกับพริกป่น พริกป่นป้าน้องก็คั่วเองนะคะ น้ำปลาพริกก็ได้นะคะ จะมีมะนาวบีบก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้องในการทำคลิปต่อไปและคิดค้นตำรามานะคะ